ภูตประจำตัวของเหล่าแม่มดทั้งหลาย เป็นได้ทั้งผู้ช่วย เป็นได้ทั้งเพื่อน เป็นได้ทั้งที่ปรึกษา สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy Girls สำหรับประเด็นพูดคุยจากเรื่องแม่มดน้อยโดเรมีในวันนี้นะครับ ก็จะเอาตัวตนหนึ่งที่อยู่ในเรื่องแม่มดน้อยโดเรมีเนาะซึ่งก็คือภูตประจำตัวของเหล่าแม่มดนั่นเองนะครับคำว่าแม่มดในที่นี้คือรวมหมดเลยนะครับทั้งแม่มดปกติด้วยแล้วก็แม่มดฝึกหัดด้วย ในจักรวาลของแม่มดน้อยโดเรมีนะครับมันก็อาจจะมีช่องโหว่นิดนึงเนาะที่ท่านผู้ชมน่าจะคิดเหมือนผมนะครับว่าเอ๊ะแล้วทำไมบางคนเราไม่เห็นภูตประจำตัวแม่มดของเขาเลยหนออะไรเงี้ยอย่างเช่นองค์ราชินีอย่างเงี้ยก็ไม่มีให้เราเห็นนะครับจะมีเป็นมาจอรีนนะครับซึ่งผมเห็นมีท่านผู้ชมบางคนบอกว่าเอ๊ะมาจอรีนเนี่ยเป็นภูตประจำตัวขององค์ราชินีหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะเออส่วนตัวคิดว่าเป็นแม่มดปกตินั่นแหละครับเออแต่ว่าก็คิดไปอีกตอนนึงนั่นแหละว่าตัวองค์ราชินีก็คงจะมีภูตประจำตัวของเขาเนาะแต่ว่าในเนื้อเรื่องเราก็ไม่เห็นเท่านั้นเองครับซึ่งวันนี้ผมก็จะเอาภาพรวมของตัวตนที่เป็นภูตของแม่มดนะครับมาพูดคุยให้กับทุกคนฟังแล้วก็จะบอกให้ว่าที่ปรากฏขึ้นมาในเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะมีใครที่น่าสนใจบ้างเอาเป็นโปรไฟล์โดยองค์รวมก่อนนะครับแต่บอกได้เลยว่าภูตของแต่ละคนก็จะมี story บางอันที่เราสามารถทำคลิปแยกได้ตามอีเวนต์ตามเรื่องราวที่อยู่ในอนิเมะอีกทีหนึ่งด้วยซึ่งเรื่องราวที่อยู่ในคลิปนี้ผมใส่ไว้ใน chapter แล้วนะครับท่านผู้ชมกดดูไล่ตามหัวข้อกันไปได้เลยก่อนอื่นเราก็ต้องมาคุยเรื่องของภูตของแม่มดก่อนนะครับว่ามีประเด็นอะไรยังไงภูตของแม่มดนะครับเป็นตัวตนที่อยู่ในโลกแม่มดมาก่อนหน้านั้นแล้วนะครับหรือในบางกรณีก็จะเป็นภูตที่เกิดขึ้นมาคู่กับแม่มดคนนั้นเลยครับผมอย่างในกรณีของแม่มดฝึกหัดบางคนนะครับเราก็จะได้เห็นว่าเออมันก็จะมีภูตที่เป็นแบบว่าทรงผมหน้าตาสีสันคล้ายๆกับตัวละครตัวนั้นซึ่งนั่นเป็นภูตที่เกิดมาเพื่อแม่มดฝึกหัดคนนั้นเลยนะครับแต่มันมีอีกกรณีนึงก็คือถ้าเกิดว่าแม่มดคนนั้นจบชีวิตลงไปแล้วภูตเนี่ยไม่ได้จบชีวิตลงไปด้วยภูตนั้นนะครับจะใช้คำว่าถูกเก็บไว้ในสถานที่แห่งหนึ่งของโลกแม่มดแล้วจะไม่ปรากฏตัวขึ้นมาจนกว่าจะมีแม่มดที่จะเป็นคู่หูคนใหม่ของเขาอีกทีหนึ่งครับอันนี้ก็จะเป็น story ที่เราเห็นได้ตอนจบของภาคสี่นะครับที่ว่าพวกโดเรมีตัดสินใจที่จะไม่เป็นแม่มดแล้วใช่ไหมองค์ราชินีกับมาจอรีนก็จะมีการบอกว่าพวกโดโดเลเลมีมีฟาฟาอะไรประมาณนั้นน่ะต้องกลับมาอยู่ในสถานที่อยู่ของภูตที่จะรอเจ้าของคนใหม่นะซึ่งตรงนั้นนะครับก็จะได้เห็นกฎอีกอันนึงของโลกแม่มดว่าแม่มดหนึ่งคนจะมีภูตได้แค่คนเดียวที่เป็นคู่หูประจำตัวของเขาเนาะแล้วทีนี้ฮานะจังก็จะประกาศเปลี่ยนกฎนะตรงนั้นเลยครับว่าเดี๋ยวอีกหน่อยฮานะจังก็จะเป็นราชินีแล้วนะเพราะฉะนั้นแล้วฮานะจังจะขอเปลี่ยนกฎว่าแม่มดหนึ่งคนมีภูตประจำตัวได้หลายตนนะอะไรเงี้ยเพราะว่าตัวเองก็อยากจะได้ภูตประจำตัวของแม่ๆมาเป็นภูตคู่หูของตัวเองด้วยนะครับโดยที่ว่าถ้าเป็นแม่มดทั่วไปนะครับเขาก็จะต้องมีบททดสอบบางอย่างซึ่งอันนี้ผมหาชัวร์ๆไม่ได้ว่าต้องทำอะไรนะไม่ใช่ว่าแม่มดเกิดมาแล้วก็มีภูตประจำตัวเลยนะครับเขาจะต้องมีผ่านบททดสอบประจำตัวของแม่มดทั่วไปนั่นแหละซึ่งมันก็อาจจะมีความแตกต่างกันออกไปและก็ทำให้เขาได้คู่หูนั้นมานะครับอย่างมาจอริก้าก็จะมีลาล่าที่เป็นคู่หูของตัวเองใช่ไหม แล้วทีนี้นะครับความแตกต่างระหว่างแม่มดกับแม่มดฝึกหัดก็คือแม่มดฝึกหัดจะได้ภูตประจำตัวของตัวเองก็ต่อเมื่อผ่านระดับเก้าแล้วนั่นเองเมื่อผ่านระดับเก้าแล้วนะครับได้ภูตประจำตัวมาแล้วทีนี้แม่มดฝึกหัดคนนั้นก็จะอยู่กับภูตนั้นประจำตัวของตัวเองไปเรื่อยๆและภูตของตัวเองก็จะมีการเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆด้วยนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าใครดูภาคสองภาคสามที่เห็นว่าพวกโดโดเลเลมีมีเขามีร่างนี้นะครับร่างนี้เนี่ยถือเป็นร่างโตของพวกโดโดในแง่ที่ว่าเขาเนี่ยสามารถที่จะกลายเป็นร่างนี้ต่อเมื่อพวกโดเรมีเป็นแม่มดแล้วนะครับพอเป็นร่างนี้เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยพวกโดโดก็จะพูดได้ด้วยแต่ทีนี้ setting มันเป็นอย่างนั้นก็จริงนะครับแต่ตามท้องเรื่องแล้วมันดันมีการเร่งกระบวนการเกิดขึ้นก็คือในช่วงของภาคสองที่พวกโดเรมีได้คอมพิวเตอร์เพียวเรนมาแล้วพวกโดโดสามารถเข้าไปในคอมพิวเตอร์ได้ก็จะได้เห็นว่าโดโดนั้นมีร่างใหม่ของเขาซึ่งร่างนั้นนะครับเอาไว้อยู่ในคอมพิวเตอร์แล้วก็เอาไว้จัดการโอยาชิเดเวลาที่โอยาชิเดจะมาทำอะไรจะมาขโมยตัวฮานะจังอะไรเงี้ยนะแล้วทีนี้พอมาขึ้นเป็นภาคสามปุ๊บที่มีคอมพิวเตอร์อันใหม่อีกแล้วครับผมเป็นคอมพิวเตอร์สำหรับ Recipe Diary นะตอนนั้นก็คือพวกโดโดจะเข้าไปในคอมพิวเตอร์เพื่อที่จะหาสูตรตำราต่างๆนานาเพื่อที่จะมาทำขนมตามที่พวกโดเรมีต้องการแล้วทีนี้ในภาคสามนะครับไอปฏิกิริยาตัวเนี้ยที่มันไปเร่งว่าภูตนั้นนะปกติแล้วเป็นร่างเล็กใช่ไหมพอเข้าไปในคอมพิวเตอร์ปุ๊บเป็นร่างใหญ่ในภาคสองพอมาภาคสามปุ๊บก็คือพูดได้แล้วนั่นเองครับซึ่งการพูดการคุยการสื่อสารได้แบบนี้พวกภูตเองก็จะมีความปลาบปลื้มนะครับว่าอยากคุยกับโดเรมีจังอมปุจังมานานแล้วนะอะไรเงี้ยเออมันก็จะดูแบบว่าแสดงถึงความสนิทสนมกันได้เป็นอย่างดีนะครับซึ่งนั่นแหละครับผมร่างโตแล้วก็ที่พูดได้นั้นน่ะมันเป็นร่างที่ควรจะมีเมื่อพวกโดเรมีได้กลายเป็นแม่มดเต็มตัวนะครับแต่ว่าการที่ไปข้องเกี่ยวกับภารกิจขององค์ราชินีแล้วก็ได้เข้าไปในคอมพิวเตอร์ก็เลยทำให้พวกโดโดนั้นน่ะเขาสามารถข้ามกลไกที่ควรจะเป็นได้นะครับไม่ต้องรอพวกโดเรมีเป็นแม่มดอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะพูดคุยสื่อสารได้แล้วแต่ก็เข้าใจแหละว่าอันนั้นมันก็ไม่ใช่ร่างถาวรอีกทีหนึ่งนะครับจะถาวรได้จริงๆก็ต่อเมื่อพวกโดเรมีเป็นแม่มดไปแล้วนั่นแหละครับทีนี้ก็จะมาพูดถึงภูตของพวกโดเรมีนะครับที่เป็นแม่มดฝึกหัดเนาะคือต้องบอกก่อนนะครับว่า setting การตั้งชื่อของพวกภูตทั้งหลายเนี่ยเขาอ้างอิงมาจากตัวโน้ตของดนตรีครับผมตัวโน้ตของดนตรีมีอะไรบ้างครับก็จะมีโดเรมีฟาซอลลาทีซึ่งอันเนี้ยขอให้ทุกคนจำไว้ก่อนเดี๋ยวมันจะมีตัวประหลาดประหลาดเกิดขึ้นที่เอ๊ะไม่มีในโดเรมีฟาซอลลาทีนี่ครับพี่หมูเก่งครับอะไรเงี้ยนะซึ่งเดี๋ยวถึงจุดนั้นเดี๋ยวผมบอกให้แล้วกันนะครับว่ามันอะไรยังไงนะก่อนอื่นเลยสำหรับพวกโดเรมีนะครับวิธีการจะได้ภูตประจำตัวของเขามาก็คือการสอบผ่านแม่มดฝึกหัดระดับเก้าครับเมื่อสอบผ่านแม่มดฝึกหัดระดับเก้าปุ๊บได้ภูตประจำตัวมาปั๊บตรงนั้นแหละครับก็จะมาเป็นคู่หูในการที่จะทำภารกิจต่างๆนานาด้วยกันโดยภูตของโดเรมีก็จะมีชื่อว่าโดโดภูตของฮาสึกิก็จะมีชื่อว่าเรเรภูตของไอโกะก็จะมีชื่อว่ามีมีนะครับแล้วทีนี้ของป๊อปจังจะมีชื่อว่าฟาฟาครับผมอันนี้คือเห็นไหมว่าเรียงกันมาเลยนะครับซึ่งอันนี้ก็คือจะเป็นแม่มดฝึกหัดในฐานะมนุษย์เนาะที่ว่าพวกโดเรมีก็ต้องมีการฝึกฝนแต่ทีนี้ถามว่าตัวมนุษย์ที่เป็นแม่มดฝึกหัดครบหรือยังยังไม่ครบครับผมยังเหลืออมปุแล้วก็ยังเหลือของโมโมโกะใช่ไหมครับ ของอมปุนะครับภูตของเขาจะมีชื่อว่าโรโรครับผมส่วนของโมโมโกะชื่อจะมีชื่อว่านีนีครับโรโรกับนีนีไม่ได้อยู่ในตัวโน้ตของดนตรีไม่ใช่เหรอครับพี่หมูเก่งครับอ่าคำตอบอยู่ตรงนี้ครับผมว่าไอ้โดเรมีฟาโซลาทีนั้นนะครับมันเป็นตัวโน้ตสากลครับผมซึ่งภาษาไทยเราก็ใช้ใช่ไหมภาษาญี่ปุ่นเขาก็เรียกว่าโดเรมีฟาโซลาทีโดเหมือนกันแต่ทีนี้นะครับประเด็นก็คือว่าญี่ปุ่นเขามีวิธีการเรียกชื่อโน้ตทั้งเจ็ดตัวนั้นน่ะต่างกันออกไปซึ่งคำว่าโดเรมีฟาโซลาทีที่เรียงกันเจ็ดตัวนั้นนะครับถ้าเป็นแนวของภาษาญี่ปุ่นจะมีฮานีโฮเฮโตอีแล้วก็โรครับที่ฟังเมื่อกี้มีไหมครับผมมีครับผมมีตัวที่สองตัวเรในแบบฉบับที่เรียกโน้ตของภาษาญี่ปุ่นจะเป็นนีนะครับเพราะฉะนั้นนีก็คือนีนีของโมโมโกะนั่นเองส่วนของอมปุนะครับที่ในสากลพอเป็นญี่ปุ่นปุ๊บจะกลายเป็นโน้ตโรครับผมซึ่งก็เป็นโรโรของอมปุด้วยประการฉะนี้เลยครับซึ่งในฐานะแม่มดฝึกหัดที่เป็นมนุษย์แล้วนะครับพวกโดเรมีก็จะมีภูตประจำตัวกันตามนี้โดยที่ว่าพอมาเป็นภูตประจำตัวแล้วตัวยังเล็กอยู่นะครับยังสื่อสารก็ไม่ได้ก็อาจจะมีปัญหาในการพูดคุยกันเล็กน้อยแต่ถ้าเกิดว่าได้อยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆนะครับการที่ภูตของพวกโดเรมียังไม่สามารถสื่อสารภาษาได้ยังพูดได้แค่โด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 อะไรเงี้ยนะครับมันจะกลายเป็นการสื่อสารที่พวกโดเรมีจะเข้าใจกันไปเองครับผมเหมือนเป็นอารมณ์ว่าสื่อใจถึงใจว่าเฮ้ยแค่พูดว่ามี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 อย่างเงี้ยไอโกะจะรู้เรื่องเลยว่ามีมีต้องการสื่อว่าอะไรนะครับอันนั้นก็คือเหมือนกับว่าเป็นพัฒนาการการเติบโตในฐานะที่ว่าเป็นคู่หูซึ่งกันและกันด้วยซึ่งประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่าพวกโดเรมีก็ต้องอยู่กับภูตตัวเองเพื่อที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ตัวนี้ไปแหละว่าเฮ้ยเราจะต้องมีความคุ้นเคยกันมากยิ่งขึ้นนะซึ่งเราได้เห็นว่าในฐานะแม่มดฝึกหัดของพวกโดเรมีนะครับพวกโดโดเลเลมีมีเขาก็จะมีหน้าที่ในการที่หลักๆนะคือการปลอมตัวเป็นพวกโดเรมีครับผมปลอมตัวในระหว่างที่ว่าพวกโดเรมีไปสอบแม่มดฝึกหัดใช่ไหมตัวเองต้องไปโลกแม่มดแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าแม่เปิดประตูมาพวกโดเรมีไม่อยู่บ้านอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเรียบร้อยเลยนะครับพวกโดเรมีหายไปไหนอาจจะมีการแจ้งความเกิดขึ้นได้เหล่าภูตน้อยของพวกโดเรมีก็สามารถที่จะแก้ไขในจุดนี้ได้นะครับที่เสี่ยงสุดเลยก็คือการสอบระดับสี่ที่ว่าพวกโดเรมีจะต้องสอบกับภูตของตัวเองแล้วพวกโดโดที่ปลอมเป็นร่างมนุษย์นอนหลับอยู่นั่นนะครับอยู่ๆก็จะถูกดึงตัวมาสอบวัดระดับด้วยนั่นเองครับซึ่งตัวนี้จะมีเงื่อนไขผูกอีกนิดนึงนะครับว่าพวกโดโดจะแปลงร่างเป็นร่างมนุษย์ได้เฉพาะตัวเจ้าของเท่านั้นนะครับกล่าวคือถ้าเกิดว่าป๊อปจังจะไปสอบและโดเรมีจะให้โดโดปลอมตัวเป็นป๊อปไปนอนแบบว่ากลบเกลื่อนเพื่อให้คุณแม่นั้นน่ะได้เข้ามาดูอย่างนี้ทำไม่ได้นะครับวิธีการที่แก้ไขที่เราเห็นในอนิเมะนะก็คือว่าโดเรมีก็คือให้โดโดไปทำแบบว่าคุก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 อยู่ตรงที่นอนของป๊อปนะครับพอแม่เข้ามาปุ๊บก็จะได้เห็นว่าเอ้ยที่นอนมันนูนๆเอาป๊อปนอนดิ้นเหรออะไรเงี้ยเรื่องมันก็จะจบไปแค่นั้นแล้วก็จะมีเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันที่เราก็สังเกตได้ว่าภูตเนี่ยก็จะมีนิสัยที่แอบละม้ายคล้ายกับเจ้าของด้วยนะครับถ้าเป็นโดโดเนี่ยคือชัดสุดนะครับจะมีความซุ่มซ่ามเปิ่นๆอะไรพวกนี้คล้ายกับโดเรมีเนาะซึ่งการที่มีภูตประจำตัวแบบนี้นะครับสิ่งที่ต้องระวังก็คือไม่ให้คนอื่นเห็นเพราะถ้าเกิดว่ามีคนอื่นไม่เห็นแน่นอนว่าการเป็นแม่มดเนี่ยคือความแตกแน่ๆเนาะแล้วทีนี้เนี่ยครับวิธีพรางตัวหลักๆก็คือสามารถหายตัวได้หรืออีกวิธีหนึ่งนะครับจะมีเป็นลูกแก้วพิเศษที่สามารถให้พวกภูตของตัวเองเนี่ยไปอยู่ในนั้น ถ้าภูตของตัวเองอยู่ในลูกแก้ว คนที่มีพลังเวทมนต์หรือก็คือเป็นแม่มดแม่มดฝึกหัดอย่างเงี้ยจะเห็นได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นคนทั่วไปคือจะไม่เห็นจะเห็นเป็นแค่ลูกแก้วใสๆอย่างเดียวครับซึ่งการที่มีพวกโดโดนะครับก็ต้องบอกว่าหลายกรณีพวกโดเรมีก็สะดวกขึ้นหลายจุดเหมือนกันคือถือว่าเป็นคู่หูที่มา support เรื่องการใช้ชีวิตในฐานะเป็นแม่มดฝึกหัดได้ดีมากๆเนาะเสียดายว่าโดเรมีไปไม่ถึงจุดที่ว่าเป็นแม่มดแล้วก็พวกโดโดได้โตเป็นภูตที่มีขนาดตัวที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็สามารถพูดคุยกับพวกโดเรมีได้เป็นเรื่องเป็นราวนะครับอย่างที่บอกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเมื่อพวกโดเรมีตัดสินใจที่จะไม่เป็นแม่มดเหล่าภูตนั้นก็จะตกเป็นคู่หูของฮานะจังซึ่งตัวนี้ก็ไม่แน่ว่าตัวของพวกโดโดอาจจะโตขึ้นมาเป็นร่างที่เราเคยเห็นในคอมพิวเตอร์เพียวเรนก็ได้นะครับแล้วทีนี้นะครับก็จะมาพูดถึงภูตของตัวแม่มดทั้งหลายกันบ้างแล้วนะครับอันนี้คือใช้คำว่าเป็นแม่มดที่เป็นสายเลือดของแม่มดเลยนะซึ่งที่ปรากฏให้เราเห็นก็จะมีทั้งหมดสี่คนด้วยกันครับผมคนแรกเลยก็คือลาล่านั่นเองครับลาล่านะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าชื่ออยู่ในชื่อตัวโน้ตเหมือนกันครับผมโดเรมีฟาซอนลาทีโดใช่ไหมครับลานี่แหละครับคือลาล่านี่แหละอ่าและทีนี้นะครับคนต่อมาก็จะเป็นเฮเฮครับผมเฮเฮเป็นภูตประจำตัวของมาจอรึก้าซึ่งเฮเนี่ยจะเป็นตัวโน้ตฟาในของตัวอักษรภาษาญี่ปุ่นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้ก็ถือว่าเข้าเกณฑ์อยู่เหมือนกันนะครับส่วนของฮานะจังนะครับจะเป็นภูตที่ชื่อว่าโตโตะนั่นเองครับโตโตะในตัวโน้ตของภาษาญี่ปุ่นนะครับจะเป็นตัวโน้ตของตัวซอนซึ่งสังเกตได้ว่าอย่างที่บอกพวกมาจอริก้ามาจอริก้าที่เขามีภูตประจำตัวได้ก็คือไปผ่านการทดสอบอะไรบางอย่างมาเพื่อให้ตัวเองมีคู่หูได้ตามนี้เนาะแต่ของฮานะจังมันก็จะมีความชัดเจนไปเลยว่าเนี่ยเขาสอบผ่านระดับเก้ามาเหมือนพวกโดเรมีครับแล้วก็ได้ภูตประจำตัวของตัวเองมาด้วยประการฉะนี้ครับทั้งที่ตัวของฮานะจังเป็นผู้ที่มีสายเลือดแม่มดเต็มร้อยนะครับเออแต่ว่ากลับมาได้ภูตในเงื่อนไขเดียวกับพวกโดเรมีแต่ทีนี้เงื่อนไขการเติบโตของภูตก็จะเหมือนกันนะครับเมื่อเลี้ยงๆไปปุ๊บเนี่ยโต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 ก็จะเป็นภูตที่ตัวใหญ่มากยิ่งขึ้นแล้วก็สามารถที่จะพูดคุยสื่อสารในภาษามนุษย์ได้นั่นเองครับแล้วทีนี้คนสุดท้ายที่ต้องพูดถึงเลยนะครับก็คือบาบะนั่นเองครับบาบะนะครับเป็นตัวละครตัวเดียวที่ชื่อของเขาเนี่ยไม่ตรงกับโน้ตไหนเลยในของที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับโดเรมีฟาซอนลาทีใช่ไหมแล้วก็ของฮานีโฮเฮโตอีโรไม่มีเลยครับผมถ้าใกล้เคียงที่สุดก็คือเอาคำว่าฮาของญี่ปุ่นเนี่ยมาใส่ตัวอักษรขีดๆแล้วมันก็จะกลายเป็นคำว่าบานะครับซึ่งตัวบาบะก็จะเป็นภูตประจำตัวของอดีตองค์ราชินีมาจอทรูเบียนนั่นเองครับซึ่งในสมัยที่มาจอทรูเบียนมีการใช้ชีวิตร่วมกับพวกมนุษย์ตอนนั้นก็คือยังไม่มีคำสาปกบแม่มดเนาะตัวของบาบะก็จะเป็นภูตที่สามารถไปพูดคุยกับพวกมนุษย์ได้เต็มที่เลยแล้วก็สามารถที่จะเห็นการกระทำของมนุษย์เห็นการใช้ชีวิตของอดีตองค์ราชินีผู้เป็นนายของตัวเองในฐานะที่ว่าไปอยู่ร่วมกับครอบครัวของมนุษย์อะไรแบบนั้นนะครับซึ่งตัวบาบะเนี่ยถือว่าเป็นภูตในตำนานเลยคืออย่างลาล่าเองก็จะมีการบอกไว้ว่าท่านบาบะภูตของแม่มดประจำตัวอดีตองค์ราชินีอย่างเงี้ยก็จะมีความดังในหมู่ของพวกภูตของแม่มดเหมือนกันนะครับซึ่งอันนี้แหละครับมันก็เป็นตัวบ่งบอกได้ว่าในโลกแม่มดก็คือไม่ได้มีแค่ลาล่ากับเฮเฮที่เป็นภูตของแม่มดเต็มตัวอย่างนี้เนาะแต่ว่าก็ยังมีภูตของแม่มดคนอื่นนั่นแหละครับซึ่งถ้าดูจากตัวบาบะแล้วที่เขามองว่าตัวเองก็อู้ดังเหมือนกันนะเนี่ยเป็นภูตประจำตัวอดีตองค์ราชินีแล้วก็มีภูตของแม่มดคนอื่นก็รู้จักด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับตัวเนี้ยมันก็เป็นตัวบ่งบอกเหมือนเมื่อกี้แหละครับว่าตัวของภูตต่างๆก็จะมีนิสัยเฉพาะตัว แต่ทีนี้เราสังเกตได้ว่าภูตอย่างลาล่าอย่างบาบาถ้าเราดูดีๆแล้วเขาก็จะมีนิสัยที่ค่อนข้างต่างจากนายของเขาเนาะถ้าเทียบกับพวกแบบโดโดเลเลมีมีฟาฟาอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าพวกนั้นก็คือจะมีนิสัยที่ใกล้เคียงกับพวกโดเรมีมากกว่าครับซึ่งใดๆก็ตามแล้วมันก็เป็นประเด็นที่ใช้คำว่าเฉพาะตัวก็ว่าได้ก็ให้เข้าใจว่าภูตเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตหนึ่งที่เขาอยู่ในโลกแม่มดแล้วก็วันดีคืนดีที่เขาได้พบคนที่จะมาเป็นคู่หูเขาอย่างเงี้ยเขาก็จะมีการปรากฏตัวขึ้นมาแล้วก็ใช้ชีวิตกับคู่หูของเขาหรือถ้าเป็นในบริบทเนี่ยเขาก็จะเรียกว่าเป็นเจ้านายก็ได้เหมือนกันนะครับอ่ะก็ประมาณนี้สำหรับเรื่องราวของภูตทั้งสิบตนที่ผมได้เล่าให้ฟังไปในคลิปนี้นะครับคือต้องบอกว่าชื่อที่ผมบอกเมื่อกี้เนาะวิธีการตั้งชื่อภูตเท่าที่ดูแล้วเนี่ยเขาเอาตัวโน้ตของดนตรีโดโดเลเลมีมีอะไรพวกนี้มาตั้งเป็นชื่อซึ่งถ้าที่ผมเรียงมาให้เมื่อกี้ต่อให้มีการใส่ชื่อโน้ตเรียกแบบภาษาญี่ปุ่นมาก็จริงนะรวมๆแล้วเนี่ยมันก็ได้แค่สิบสี่ชื่อเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยภูตในโลกแม่มดไม่ใช่ว่าเขาต้อง setting ตามตัวโน้ตเท่านั้นนะครับเพียงแต่ว่าในเนื้อเรื่องเนี่ยมันไม่ได้มีปรากฏขึ้นมาหลายคนขนาดนั้นซึ่งก็ที่เล่าไปมีสิบใช่ไหมล่ะตัวโน้ตที่รวมสากลกับของญี่ปุ่นเข้าด้วยกันมันมีสิบสี่ตัวเพราะฉะนั้นแล้วสามารถหยิบยกมาใช้ได้ยังไม่เกิน limit ครับท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นยังไงบ้างครับผมคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวภาพรวมกับเหล่าภูตประจำตัวของแม่มดทั้งสิบตนที่ผมได้เล่าไปนี้ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ